เทเลยเทเลยเทเลยเอาไปจั ar, ่วจอยมันเยอะมากดูเนี่ยท hmm. ุกคนหืมเอาเอาพริกใส่สักหน่อยไหมเอาพริกเอาพริกป่นเนาะมากินกินกินนี่นะทุกคนไก่ส้มตำมาพร้อมแคกรับเชิญนะวันนี้ อืมีโชว์กล้องด้วยมุโชว์กล้องก็ทุกคนวันนี้อาหารจานเด็กและจานหลัก Ee, Thule, Thule. Thule. Thule, đây chăn đặc đây chăn địch Ngon mà Khách đông kính quá rồi Mày phút đây Ngon không? Tôm mà rồi không nhỉ? nhau rồi đó. sẽ có đi sòng luôn coi. Cả nhau là chim hải. Cái con lý. ไก่เกาหลีจะไปกินเกาเหลาไก่อร่อยเนาะขายข้างล้างเ,เกาเกาเหลาไก่เกาหลี <laughs> ขายข้างล้างเกาเหลา เรื่องหูขยะวะมีผักอีกไหมลนะ่ะ